สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำฉากหลังเบลอหรือ background หลังเบลอนะคะ ข้างหลังนี้ ก็ไปเริ่มที่กด Record วิดีโอใน TikTok เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ไปที่ Effect ไปที่ Sticker ไปที่ Background เห็นไหมคะ ฉากหลังมันก็จะออกเป็นเบลอๆแล้วเนาะ ยังไงก็ลองทำดูขอให้สนุกค่ะ
รบกวนช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆไลค์ ทุกๆ Subscribe และทุกๆวิวค่ะ บ๊ายบาย